นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลังจากฝนตกหนักในพื้นที่ต้นน้ำทำให้แม่น้ำป่าสักมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยวมวลน้ำเนี่ยปรากฏว่าไปดันพนังกั้นน้ำบริเวณตรงข้ามกับสวนดงตาลพังเสียหายยาวประมาณสัก10 เมตรด้วยกันแม้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เองทางด้านของเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหล่มสักเนี่ยมีการเสริมความสูงของพนังกั้นน้ำด้วยกระสอบทรายนะฮะแล้วก็พลาสติกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่า50 เซนติเมตรแล้วก็ตามแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วไม่สามารถต้านทานมวลน้ำได้นะครับทะลักเข้าสู่ย่านเศรษฐกิจกลางเมืองอย่างรวดเร็วภาพนี้เกิดขึ้นหลังจากพนังกั้นน้ำเกิดขึ้นพังลงไปเนี่ยนะฮะไม่ถึง10 นาทีเท่านั้นเองถนนแล้วก็ตลาดถูกน้ำท่วมสูงชาวบ้านไม่ทันตั้งตัวครับต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินกันอย่างโกลาหลเลยทีเดียวทางด้านของนายภาคภูมิภูมิครับนายอำเภอหล่มสักก็สั่งเจ้าหน้าที่เร่งปิดช่องพนังกั้นน้ำที่แตกโดยนำบาริเออร์แล้วก็เครื่องจักรมาปิดกั้นเอาไว้นะครับพร้อมกับประกาศเตือนประชาชนให้ยกสิ่งของขึ้นไว้บนที่สูงโดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็รีบประสานเพื่ออพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยนอกจากนี้เองกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวยังเซาะกำแพงรั้วบ้านของประชาชนในหมู่ 8 ตำบลตาลเดี่ยวพังเสียหายไปด้วยนะครับส่งผลให้ชุมชนกว่า 200 หลังคาเรือนเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงประมาณสัก 1 เมตรแต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้รับความเสียหายมากนักนะฮะเนื่องจากได้เตรียมยกของขึ้นไว้บนที่สูงก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเคยเผชิญเหตุพนังกั้นน้ำแตกมารอบหนึ่งแล้วครับ นอกจากนี้ครับกองพลทหารม้าที่ 1 ส่งกำลังพลจากกองพันทหารม้าที่ 28 ลงพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลันหลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับพนังกั้นน้ำบริเวณสะพานตาลเดี่ยวไม่สามารถรับแรงน้ำได้พังทลายลงมาเสียหายส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจทั้งสองแม่น้ำทั้งสองฝั่งแม่น้ำนะครับในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักแล้วก็เทศบาลตำบลตาลเดี่ยวอย่างรวดเร็วกำลังพลก็เข้าช่วยขนย้ายสิ่งของของชาวบ้านร้านค้าประชาชนขึ้นที่สูงพร้อมกับเตรียมกระสอบทรายไว้ทำแนวป้องกันน้ำไม่ให้ทะลักเข้าท่วมพื้นที่โดยรอบมากกว่าเดิมนะครับทั้งนี้หากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกคาดว่าภายใน 1-2 วันสถานการณ์น้ำจะค่อยๆคลี่คลายกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ